บนเลขถนนหมายเลข3459นะครับหลักกิโลเมตรที่2นะฮะอีก2กิโลเมตรเราถึง ถนนเพชรเกษมครับ มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อนุโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ สวัสดีครับสวัสดี หัวหน้า ไม่ต้องนำอยู่ใกล้ๆรถเบียด สาธุครับสาธุ จับน้ำไว้นะครับจับน้ำนะครับ จับน้ำด้วยครับ ไม่ยอมไม่ยอม หัวหน้ารับพระไตรด้วยฮะ จับน้ำด้วยครับจับน้ำ สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับ
ตั้งมาเลยครับตั้งมาเลย
ตั้งมาเลยเดี๋ยวมีคนหลังมาเก็บนะคะนะมีคนหลังมาเก็บนะคะ
สิริมงคลสิงห์มนัสศักดิ์ปะครับ นักมวยชื่อดัง สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับสาธุครับ
ไปก่อนนะครับสาธุครับสาธุครับ ตาก็รับแล้ววางได้เลยนะครับ ถอดหมวกก่อนนะพี่นะถอดหมวกก่อนครับ เดี๋ยวจะเอาข้างหน้าแล้วพี่นะไม่ทันแล้ว
ระวังชนนะครับระวังชนครับ ตามอีกครับตามอีกครับตามอีก หัวหน้าเคลียร์รถนี้หน่อยครับ รถนำด้านหน้านะฮะฝากบอกเจ้าหน้าที่นะครับนำห่างกว่านี้นิดครับอั้นนะครับรถอั้นมากเลยนะครับขอบคุณครับ อ่านรถเจ้าหน้าที่หัวขบวนนะครับ ฝากพิจารณาด้านหลังด้วยนะครับ ยกครับยกครับยกแพ็คเดียวยกเลยนะครับยกแพ็คน้ำนะครับสาธุครับสาธุ
เดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะพี่นะ
รถมาไวอีกรถ ติดตูดแล้วนะ37มาไวอีกหน่อย ไปแล้วไปแล้ว รถมาแล้วนะ
ถูกครับถูก
บอกให้เจ้าหน้าที่เขาขึ้นมาอยู่หน้าสุดเลยก็ได้ครับ
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับฝากประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าหน้าที่นะครับ ขอความกรุณานำขบวนนำห่างๆหน่อยนะครับสัก300 เมตรนะฮะเพื่อลดปัญหาการจราจรว39เพื่อลดปัญหาการจราจรว39นะครับนำห่างสัก300 เมตรนะครับ61นะครับ61
ครับ
อืม
ตอนนี้รถเจ้าหน้าที่ตามด้วยรถที่ไกลนะไม่ถูกเลยอ่ะ
รถไกลก็อันนี้
ขนาดนี้ครับกำลังดีครับขนาดนี้กำลังดี
นะครับ รถให้ด้วยนะครับมีรถส่วนทางตรงด้วย
มันเนี่ยต้องซัด
ข้างหลังมา
ต้องซัดยาวๆเงี้ย
ไม่ค่อยมีครับ
ไม่งั้นก็แบบ
อันนั้นมันกับเขาบอกว่า
มันอั้นไง พอใกล้ปั๊บมันอั้นไง รถมันไปไม่ได้ไง แล้วทีนี้มันก็จะเป็นปัญหาว่าเป็นในขบวนเรารถทำให้รถติดอะไรเงี้ยมัน คนมันมีคนทั้งคนรักและคน
กำลังพอดี
ก็เนี่ยสัก300 เมตรเนี่ยรถมันไม่ติดไงพอมันเข้าตรงนี้มันก็โฉบออกได้
เอามาแรงกระสวนออกไปเลย โอ้ยยาง
กลิ่นขี้ยางใช่ไหม
กี่ยางกี่ยางกันเนี่ย
ไอ้นี่ใช่ไหมที่ว่าเวลามันทุกข์แล้วมันเวลาฝนตกมันลื่น
น้ำมันเหี่ย นี่แหละ แต่ว่านี่มันแห้งแล้วนี่อันนี้ไอ้พวกลื่นน่ะมันเป็นขี้ยาง
ขาวๆใช่ไหม
ต้นๆขาวๆน้ำมันออก
ที่ต้นมันที่เขาตัดต้นมาใช่ไหม
ไอ้พวกนั้นน้ำมันจะซึมออกตลอดเลย
อืม
พวกเป็นก้อนนี่สิ โอ้โหแต่โทรศัพท์เนี่ย
นี่นะของผมมันจอดำเลยนะถ้าร้อนจัดอ่ะ
คือกันถ้ามันร้อนขึ้นหน้าจอมันจะมืดดำๆ แต่ของผมดำแป๊บเดียวตัดเลยนะเป็น
อืม
บ่โดนเนี่ย
ของผมไม่ตัด
จะดำเลย
ดำเงี้ย
บ่มีหยัง ขนาดเปิดแสงบ่หลายยังบ่แจ้งอยู่
เนี่ยดูดิ
มันร้อน
แต่การสั่นตัวนี้ดีหน่อย มันไม่ต้องมองได้ อีกอย่างไออันที่พังไม่ต้องมองตลอด
ครับ
สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะฮะ อีกไม่ไกลแล้วนะครับเราจะเข้าสู่ถนนเพชรเกษมนะครับ เดี๋ยวสักครู่ขอยุติการไลฟ์สดนะฮะเพื่อประชาสัมพันธ์ เส้นทางกับองค์หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะ จะประสานเรื่องการเดินทาง ข้ามถนนเพชรเกษม ร่วมกับพี่น้องกู้ภัยนะครับกู้ภัยทางหลวง กู้ภัยสว่างประจวบคีรีขันธ์นะครับ สาธุครับสาธุ อนุโมทนาบุญนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับสาธุบุญกับทุกท่านขออนุญาตยุติการไลฟ์สดก่อนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สาธุครับ